งานวันนี้หน่อยเรียกว่าไป เสลี่ยง
ใส่เสลี่ยงไป
เออ
ก็วันนี้ดีใจค่ะ เพราะว่าต้องขอบคุณไอคอนสยามด้วยที่ให้พวกเราอิงล็อตได้มาเป็นนางสงกรานต์ในธีมของคุณสาเทวีเนาะ
เออ
ซึ่งชุดก็คืออลังการมาก ได้รับเกียรติแบบ มาก ๆ เลยเพราะว่าเครื่องประดับเอยนะคะ มูลค่ารวมกว่าคนละ 10 ล้านกว่าบาทด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราทราบมาว่าแบบไม่ว่าจะสร้อยแหวนหรือว่าข้อมือก็คือมี
โอ้
story หมดเลย
อืม
แบบแต่ละชิ้นก็คือสมัยแบบ100 ปี up เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้นำมาให้ชาวต่างชาติเขาได้เห็นความสวยงามของชุดไทย
เราใส่แล้วมันขลังมันขนลุกมัน
คนคืออันนี้ความเชื่อเนาะเราก็
อืม
ไหว้ก่อนแบบขอไหว้ก่อนว่าขอให้ใส่แล้วไม่เจ็บนะอะไรเงี้ยให้ออกมาสวย เพราะว่าทุกชิ้นก็คือมันจะมีความค้ำ หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าพอใส่มาก็เจ็บเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าทนได้
แต่ก็ได้เนาะเอาชาลอตจ๋าเป็นไงบ้าง
ค่ะ ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ลุ้นว่าในแต่ละปีใครจะเป็นนางสงกรานต์ของไอคอนสยามซึ่งปีนี้ดีใจที่ได้เป็นอิงลอดเพราะเราก็อยู่กันมาแบบ
เออ
3 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสใส่ชุดไทยในราคาที่มูลค่าแบบ10 กว่าล้าน ทั้งคู่ด้วย
อืม
แล้วก็เป็นอีเวนต์ใหญ่มากๆของเทศกาลสงกรานต์ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกับไอคอนสยามอีกค่ะ
เรียกได้ว่างานนี้ก็เรียกเหมือนเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมให้คนต่างชาติมาร่วมงานสงกรานต์ของเราด้วยเนาะ
ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าจริงๆก็มีแฟนคลับของพวกเราด้วยค่ะ ที่เป็นชาวต่างชาติเหมือนเขาก็ไม่เคยมาไอคอน
อ่า
อืม
อย่างเงี้ยก็ได้มาเจอกันที่อีเวนต์แล้วก็เหมือนอาจจะเล่นดื่มน้ำ
เออ
ดื่มเล่นน้ำกันต่อด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นการ ประชาสัมพันธ์หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆอีกหนึ่งอย่างแล้วกันค่ะ
อืม
อ่ะเชิญชวนให้แฟนๆมาเที่ยวงานนี้หน่อย
ได้ค่ะก็ใครที่ยังไม่มีที่เที่ยวในวันสงกรานต์นะคะ
ชาลอต
ก็สามารถมาที่ไอคอนสยามได้นะคะ มีทั้งเล่นน้ำร้านอาหารแหล่งช้อปปิ้งนะคะ รวมไปถึงคอนเสิร์ตต่างๆ ด้วยที่จะมีศิลปินอีกมากมายมาในวันต่อๆไปด้วยค่ะ ก็ฝากไอคอนสยามไว้ด้วยนะคะ
อ่ะสงกรานต์ของเราล่ะไปที่ไหนกันบ้างคะ
ฟ้าน่าจะต้องสำรองคิวไว้สำหรับถ่ายซีรีส์เลยค่ะ
โอ
เพราะว่าช่วงนี้เรากำลังเร่งปิดกล้องกันอยู่ให้ทัน
้
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีซีรีส์ให้ทุกคนได้ติดตามในเดือนกรกฎาคมนะคะ
อ่า
วันหยุดที่ไม่ได้หยุดวันหยุดก็คืองานฉ่ำเลย
เหมือนเดิมทุกปีอาจจะชินแล้ว แต่ว่าก็ไม่แน่อาจจะยกกองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ก็ภาวนาให้แบบพี่ๆดาราท่านอื่นเขาแบบอยากเล่นน้ำกัน
ก็แสดงว่าเราก็อยากไปเล่นน้ำ
เออเออ
ไม่รู้ว่าแก่แล้วหรือยังแต่ว่าไม่ค่อยอยากเล่นแล้วแต่ว่าอยากนอนมากกว่าอยากนอนแล้วก็อยากกลับไปหาแม่ที่ต่างจังหวัด
เออ อืม
เล่นน้ำครั้งล่าสุดปีไหน
โอ๊ยปีที่แล้วค่ะเพราะว่ามีงาน
นี่แหละ
มีงานไง
มีอีเวนต์ได้เล่นค่ะ
เออไอะอย่างชาลอตเหรอลูก
สงกรานต์หนูว่างค่ะ จ้างหนูได้เลย หนูชอบทำงานอยากทำงานมากค่ะ ก็จริงๆ ถ้าไม่มี plan อะไรก็นอนอยู่บ้านค่ะ
เออ
ดูซีรีส์ดูหนัง เพราะว่าเหมือนเราก็ทำงานมาไม่ค่อยมีวันว่างที่แบบติดๆกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็น1 วัน2 วัน แต่นี่คือเหมือนแบบว่างช่วงสงกรานต์ยาว ก็เลยคิดว่าถ้าไม่มีงานก็คงพักอยู่บ้านค่ะ
ไม่อยากพักเล่นน้ำสงกรานต์เลยเหรอคะหรือว่ายังไง ชอบทำงาน
ไม่ชอบทำงาน <laughs> ให้เลือกทำงานกับพักหนูทำงานได้ค่ะใช่ก็ขอนอนอยู่บ้านทำงานก็ได้ถ้ามีงานค่ะ
อืม พูดถึงเมื่อวานเมื่อคืนเมื่อตอนเมื่อวานดีกว่าที่เพิ่งเปิดตัวโปสเตอร์ซีรีส์
อ๋อ
เป็นไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้
อะไรเด็กใช่ไหมคะอ๋อโอเคก็ดีค่ะหลายคนก็รอติดตามชมว่า เรารู้อยู่แล้วว่าเอาหลายๆคู่ยูริแต่ว่าเป็นในเครือของ MGI MGU อะไรเงี้ยค่ะก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นไปตามคาดที่ทุกคนเดาไว้แล้วก็มีคู่น้องใหม่ที่
อ่า
ใช่
เพิ่งประกวดไปปีนี้ก็คือโซน่านั่นเองน้องนีน่ากับน้องโซแบมอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นไปตามคาดที่แฟนคลับเขาคาดไว้
อืม
เรื่องนี้เสริมความจิ้นกันขนาดไหนคะ
จริงๆหนูว่ามันน่าจะเป็นแนว comedy ด้วยค่ะเพราะว่าเหมือนเขาอยากให้แบบเป็นซีรีส์แบบคลายเครียดบ้างเพราะก่อนหน้านี้เราก็เล่นแนวซีเรียสกันมาเยอะอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะได้แบบรอยยิ้มแล้วก็อะไรที่มันดู
เพลงไหม
เป็นตลกมากขึ้นอะไรเงี้ย
เออ จริงๆเราบอกบอสด้วยหรือเปล่าบอกว่าเอออยากเล่นเป็นแนวแบบ
ไม่ได้
สนุกสนุกอะไรอย่างนี้มากกว่า
ตลกตลก
เพราะเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือโอ้โหดุเดือดมาก
ไม่ได้บอกว่า ให้ตลกแต่ว่าบอกว่าขอรวยบ้าง
<laughs>
ก็เลยได้เป็นบอสอะค่ะเรื่องนี้
เออเรื่องนี้ได้เป็นบอสเลย
เป็นเจ้าของบริษัท
มันก็เข้าทางด้วยเพราะเราก็เป็น
เรา
เหมือนบอส
ก็ยากจนข้นแค้นมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> เออเอาทางชาลอตล่ะครับรู้สึกยังไงบ้างว่าเปิดตัวภาพยนตร์ไอเปิดตัวโปสเตอร์มา
ดีใจค่ะได้มีซีรีส์เพราะเขาเรียกว่าให้แฟนคลับได้รับชมได้เห็นเราต่อไปอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจที่ปีนี้มี2เรื่องด้วยกันแล้วก็
อืม
เรื่องล่าสุดคือที่เปิดตัวโปสเตอร์ไปได้เล่นร่วมกับหลายๆคู่ในองค์กรก็รู้สึกเหมือนได้เล่นกับเพื่อนหมดเลยรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยค่ะก็เขาเรียกว่าเฝ้ารอวันที่จะได้เปิดกล้องเพราะว่าจะเป็นซิทคอมที่เชื่อว่าเป็นแบบเรื่องเบาสมองให้กับผู้ชมได้ค่ะ
อืม
แสดงว่าเราก็มีเตรียมพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายเต็มที่
จริงๆหนูเป็นคนตลกนะแต่ก็ต้องรอดูในซิทคอมแหละค่ะว่าจะสามารถปล่อยตลกได้แค่ไหนค่ะ
เออ เอออย่างมะม่วง
มะม่วงสุกค่ะ
โอเค
โอเค
เลย
ก็เลย
<laughs> ผิดด้วยผิดด้วย
นะ
เออแสดงว่าปีนี้ก็จะได้เห็นผลงาน ทั้งปีเลย
โอ้ได้ไปถึงต้น
อะไรอะ
จะทำอะไรคะทำให้หลุด
ปี
มันหล่นค่ะ
นะครับ เออ
น่าจะไปถึงต้นปีเลยค่ะเพราะว่า
อืม
จริงๆคือมันมีแบบติดต่อเข้ามาเยอะมากแต่ว่าเราไม่มีคิวแล้วเสียดายแบบโอกาสที่เขายื่นมาให้เพราะว่าแต่ละคนก็คือผู้กำกับแบบ
อืม
ระดับ
เออ
บิ๊กทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแน่นอนก็คือเหมือนพอเราประสบความสำเร็จในเรื่องของการถ่ายภาพยนตร์ไปแล้ววิมานหนามก็มีหลายๆคนให้ความชื่นชอบและอยากเห็นแนวแบบ dark dark deep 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 deep
ดิบดิบ
ดิบดิบเลยเหรอ ดิบดิบ
ดักดักดิบดิบ ดิบดิบ
ดิบดิบไม่ได้
ดิบรถโตเกียวดิบเลยจบ
เออดิบมันจะจิ้มเอานะ
dark dark deep deep หิวแหละ
เออ
แสดงว่าปีนี้ก็คือคิวทอง
คิวน่าจะคิวเพชรเลย
ทำงาน
น่าจะเลย step ทอง
เออรู้แสดงว่าติดพร้อม
ค่ะ
ค่ะเออ
รับตังค์เลย
ก็พร้อมแต่ว่าก็อยากให้มีช่วงได้ใช้ตังค์
อันนี้วิงวอนขอบอสหรือเปล่า
แต่เออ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 
กลัวไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยคือแต่ว่าก็ manage พยายามถึงเวลานอนก็นอนเล่นเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ถึงเวลานอนก็นอนถึงเวลาใช้ก็ต้องใช้
ต้องใช้
เออ มันใกล้จะแตะพันล้านหรือยังคะเงินของเราที่
เออพี่ฟ้า จริง กลางสมุดบัญชีมาเลยว่าจะเป็นยังไง
เออ
แตะร้อยก่อนดีกว่า
แม่
อ่าแต่แตะแล้วร้อยแน่นอน
ค่ะ ยัง
แต่ก็ยัง
ยังค่ะยัง
แต่ แต่ก็คงยังเข้าได้อีกเนาะ
เข้าได้อีกมาได้เรื่อยๆค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่อยาก
อืม
ทำให้แฟนคลับเขาภูมิใจด้วยแหละได้ดูผลงานของเราหรือว่ามีอะไรให้ติดตามเรื่อยๆ
เก็บหอมรอมริบไว้แบบนี้มีแผนจะทำอะไรไหมหรือแบบว่า สร้าง
อยากได้
เออ หน้ามีแผนเลย ไม่ใช่หมายถึงว่าเออทำบ้านตอนนี้ก็ทำบ้านอะไรอยู่
เออทำ
อ๋อทำค่ะบ้านเท่ากับบานเลยค่ะตอนนี้ก็แต่ตกแต่งเกินราคาบ้านไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มีความสุขก็เหมือนแบบเราก็ทำแล้วก็ตัวเราเองเราได้อยู่
ด้วย อืม อืม
ก็ไม่เป็นไร
อืมมันหลายสิบล้านเลยเนาะบ้านเราอะ
มันบานปลายไปถึงเท่าไหร่แล้วอะคุณแม่
มันก็
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ เออ
เออเออ อีกนิดนึงได้ไหม
เป็นหลัก
หลักร้อยเลยเหรอ
ไม่ถึงหลักร้อยค่ะไม่ถึงหลักสิบแล้วกันค่ะ
ไม่ได้เออ อ่า 90 ล้านเนาะ
สิบปลายๆเนาะสิบปลายๆเออ
อาชาลอตละลูก มีแผนแบบว่าอยากจะ มีบ้านมีรถอะไรเป็นของตัวเองไหม
มีแล้วค่ะมีแล้วขาดงาน
อืมมีทุกอย่างแล้วค่ะไม่ต้องการแล้ว
ขาดงานขาดเงินค่ะก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็ว่างอยู่ก็สามารถเข้าได้เรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่รับหมดค่ะใช่
เออ เราอยากเอาเงินไปทำอะไรเราแค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
มันหายไปสี่อยากได้สัก10ค่ะเนาะมัน
เออ
เออ
หายไปสี่แล้วอยากได้สัก40 400ไม่โลภมากแล้วกันสัก400ค่ะ
เออ
พอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เลยเออ <laughs> เอาแล้ว
เข้าได้เลยค่ะ
เอออ่ะขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องล่าสุดก็คือบอสก็ story ส้ม
สตอรี่ส้ม
อืม
เราได้
ส้มไหน
<laughs> ส้มที่แบบว่ามีการแบบจัดดำเนินคด
ค่ะ อ๋อ
เอี อ
คนที่แบบมาพูด
ทำคลิป
อืมเกี่ยวกับเวทีอะไรอย่างเงี้ยด้วย
คือจริงๆหนูเองหนูก็ได้เห็นคลิปแล้วแหละแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแหละมันเหมือนเป็นการก่อสงครามในโลกโซเชียลอ่ะแน่นอนว่าทุกเรื่องทุกประเด็นมันมีสองเสียงเสมอแต่ว่าเมื่อเราออกมาตั้งรับในการที่จะพูดแบบนั้นแล้วก็ต้องตั้งรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้เพราะว่าหนูก็เชื่อว่าส่วนตัวบอสเองอะถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาพูดหรือว่าเขาอันไหนที่เขายอมอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็เอาถึงที่สุดเหมือนกัน
อืม อืม อ่า อืม
เพราะฉะนั้นก็คิดเยอะๆก่อนที่จะทำอะไรลงไปแล้วยิ่งเห็นหน้าเราชัดด้วยมีชื่อคลิปมีอะไรมันตามตัวได้แค่วันไม่ถึงวันค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
อืม
พอเราเป็นผู้จัดการอย่างเงี้ยเรามีมาตรการหรือยังไงที่ช่วยบอสไหมในการจัดการแบบเอาอยู่ไหม
โอ้หนูต้องช่วยบอส
<laughs>
ส้มเดียวก็เอาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ แทบจะไม่ต้องช่วยเลย เพราะว่าเขาสตรองกันเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่คอยเป็นกำลังใจให้เขาดีกว่า
เออ อืมจริงๆเหมือนกับเขาดีเครดิตเวทีตลอดเลยแล้วหลายคนก็เลยว่าเอ้ยครั้งนี้เหมือนกับบอสเอาจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แต่เวลาบอสจริงก็น่ากลัวนะคะถ้าเขาจะตามตัวจริงๆเขาก็เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกไปแหละมันคนไทยเขาซื้อมาแล้วสนับสนุนกันดีกว่าเพราะเดี๋ยวยังไม่เห็นผลงานเลยพอดีผลงานมันอาจจะเป็นที่ประจักษ์กับสายตาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เออ
ก็สำหรับหนูก็มองว่ามันก็เหมือนเป็นรสชาติสีสันละกันที่จะมีคนติหรือว่าคนรอติดตามชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากให้คนตัดสินไปก่อนเนาะเพราะว่ายังไม่ได้จัดเลยอะไรอย่างนี้
ยังไม่ได้จัดเลยยังไม่ได้จัดเลยแล้วก็ผู้เข้าประกวดก็ยังมาไม่หมดเลยเรายังไม่รู้เลยว่าจะมีใครลดคิวบ้างอะไรเงี้ยแต่ที่แน่ๆก็คือ มีทุนหนา ที่จะจัดแน่นอนเพราะว่าสปอนเซอร์แบบล้นหลามมากๆค่ะทุนหนาเพราะว่าสปอนเซอร์เยอะมาก
เออ ทุนหนาเลย แสดงว่าปีนี้คือจัดหนักจัดเต็ม
แน่นอนค่ะแน่นอน
เห็นคนคอมเมนต์บอกว่าเออเอาลิซ่ามาได้ไหม <laughs> บอสบอกว่ามีเงินนะคะแต่ลิซ่า
มีเงินมีอยู่แล้วแต่ว่าลิซ่าจะมีคิวไหมอีกเรื่องนึงค่ะ
เออก็แสดงว่าถ้าลิซ่ามีคิวก็อาจจะมาได้
ไม่แน่
ก็ทุกคนก็รอลุ้นค่าบัตรกันแล้ว
<laughs> เออก็ให้ติดตามเนาะ อยากให้ฝาก เตือนภัยไปแต่ฝากเตือนคนที่มาชอบมา เขาเรียกว่าทำคลิปอะไรแบบนี้เออ
ทำคลิปแบบนี้ ที่มันไม่ได้ส่งผลดีต่อหลายๆคนหรือองค์กรอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าจริงๆการหมิ่นประมาทนี่พอๆกับลักทรัพย์เลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฟ้องแล้วมันสามารถเรียกค่าเสียหายได้และอย่างองค์กรหรือว่าตัวฟ้าเองหรือตัวน้องๆเองที่อยู่ในองค์กรเนี่ยคือมูลค่าทุกคนค่อนข้างสูงทีนี้ไอ้ค่าเสียหายเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันสามารถเรียกร้องได้ตามรายรับที่เขาได้ด้วยชื่อเสียงที่เขามีด้วยหนูก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าบอสเขาสามารถ
อ่า
ค้นตัวเจอแล้วเรียกมา ดำเนินคดีเนี่ยจะเสียค่าเสียหายเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นก็คิดเยอะๆเพราะว่าบางทีเนี่ยยอดไลค์หรือคอมเมนต์มันไม่ได้ให้เรากินเสมอไป
เออ
เล่นยังไงให้ได้เงินดีกว่าอย่าไปเสียเงินดีกว่าค่ะเพราะฉะนั้นก็คิดเยอะๆค่ะอย่าไปสร้างเขาเรียกว่าดราม่าหรือว่า สงครามในโลกโซเชียลเลยค่ะ
อ่ะสุดท้ายอวยพรสงกรานต์แฟนๆหน่อยฮะ อ่ะชาลอตก่อนเลยลูก
สงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างปลอดภัย แล้วก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกนะคะ ใครที่กลับบ้านก็ขับขี่ปลอดภัยนะคะ เมาไม่ขับไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็อย่าลืมใช้เวลาอยู่กับครอบครัวด้วยค่ะ
ก็ฝากเรื่องนึงแล้วกันสำหรับการเล่นก็พยายาม ใช้ความอ่อนโยนเล่นกันไม่ว่าจะเป็นปะแป้งหรือว่าสาดน้ำนะคะในเรื่องของน้ำฝากไว้เรื่องนึงคือพยายามเอาน้ำสะอาดมาเล่นกันเนาะเพราะว่าบางคนก็คือใช้น้ำที่มันสกปรกอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคหรือว่าเรื่องของสุขภาพตามมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็งดใช้เรื่องของความรุนแรงกันเพราะว่าก็หมอดูก็บอกหลายคนด้วยเนาะเพราะว่าจะมีแดงเดือดจะมีสงครามจะมีนั่นนี่นู่นอะไรกัน
อืม หมอดูบอก ก็เชื่อหมอดูเออแต่ก็ระวังเออระวังไว้
เชื่อไว้ก่อน ระวังไว้ก่อนค่ะอันไหนที่เขาเตือนเพื่อให้เราระวังก็ระวังไว้เถอะนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามีสติกันเยอะๆสงกรานต์มันมีแค่ไม่กี่วันเพราะฉะนั้นก็ทำให้มันเป็นความทรงจำที่ดีดีกว่าค่ะเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแล้วก็สุภาพต่อกัน
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ